ใครที่ขึ้นสถานะแบบนี้ควรทำอย่างไร คลังพร้อมเปิดอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกัน กลุ่มอดได้เยียวยา ห้าพัน บาท เผยแล้วขอตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ล้านคน ให้ครบรอบ เจ็ด วันทำการก่อน จากกรณีที่ผู้ลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และได้รับการแจ้งผ่านทางระบบว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร และเป็นเจ้าของกิจการ หรืออื่นๆ ขอให้ผู้ที่ระบบแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่ต้องตกใจ หากมั่นใจว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จริง กระทรวงการคลังจะให้ความช่วยเหลือแน่นอน ระบบจะมีการเปิดให้อุทธรณ์ในรายที่ไม่ได้รับสิทธิ์ หรือมีข้อมูลคลาดเคลื่อนอยู่ เพื่อให้ได้รับความช่วยเหลือ สำหรับกลุ่มอาชีพเกษตรกรไทย ขอชี้แจงในเบื้องต้นว่า หนึ่ง เกษตรกรจะมีการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรทุกปีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอง การขึ้นทะเบียนจะเป็นรายครอบครัว โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นคนมาขึ้นทะเบียน สาม ในการกรอกรายละเอียด สมาชิกในครอบครัวจะให้ระบุด้วยว่าสมาชิกในครอบครัวที่ช่วยทำการเกษตรนั้นมีกี่คน คือใครบ้าง สี่ มาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท ระบบจะคัดกรองหัวหน้าครอบครัวที่ขึ้นทะเบียนและสมาชิกในครอบครัว เฉพาะที่ช่วยทำเกษตรกรรมว่าประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงไม่ผ่านเกณฑ์ ห้า ที่ผ่านมารัฐบาลใช้ฐานข้อมูลเกษตรกรชุดเดียวกัน ในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นค่าเพาะปลูก ค่าเก็บเกี่ยว ปัจจัยอื่นๆ เป็นต้น หก มาตรการเยียวยากลุ่มเกษตรกร โดยเฉพาะจะออกมาเร็วๆนี้ ในกรณีที่ระบบแจ้งไม่ได้รับสิทธิ์ เช่น ครอบครัวนั้นได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้แล้ว ซึ่งได้อัปเดตข้อมูลทุกปี และระบุสมาชิกในครอบครัวเป็นเกษตรกร แต่มีสมาชิกบางคนขึ้นทะเบียน ก็จะถูกตัดสิทธิ์รับ ห้าพัน บาทเบื้องต้น ต้องรอแจ้งข้อมูลในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ขอบคุณข้อมูล ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปจนจบ